Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channal นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเรามาประจำการอยู่ที่ ID ม่วงครับหลานๆเราจะมาดูว่า ID ป้ายม่วงเนี่ย จบอันดับที่เท่าไหร่นะครับผมใน stage event นะครับผม มาดูกันครับผม คือตอนนี้เข้าเกมมาใหม่ๆเลยนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเข้ามาใหม่ๆเลยเนี่ย เข้ามามีรางวัลนะฮะมีรางวัลแคมเปญฉลองครบ 6.5 ปีกับทุกคนนะฮะ เนี่ยมันก็จะได้ขนนก เหรียญอุ้ยพอดีเลยป้ายม่วงต้องการเหรียญเป็นอย่างมากนะแล้วก็ตั๋วกาชาอีก30ใบนะฮะกดตกลงไปนะครับผมโอเคครับผมไป เราไปดูว่าเราเนี่ยจะจบอันดับ โอเคจบอันดับนะครับผม อันดับนะครับผม อันดับที่42นะครับผม สรุปว่านะครับผม ID ป้ายม่วงนะครับ ID ป้ายม่วง จบ top 100นะครับผมติดอันดับที่42นะครับผมคะแนนรวมนี่15ล้านนะครับผม ได้เกียร์นะครับผมได้ตัวกาชามา20ใบนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญมาโอ้โหเหรียญนี่คือต้องการมากๆเลยแล้วก็มีคัมภีร์แล้วก็มีเขี้ยวนะครับผมสำหรับ ID ป้ายม่วงอะครับหลานๆแน่ลุงได้กิวอันดับ1ของโลกด้วยนะครับผมรับรางวัลไปอันดับ กิวที่1ของโลกอะครับหลานๆ เนี่ยแล้วเราก็ได้เหรียญนะครับผมได้ตั๋วนะครับผมแล้วก็ได้คัมภีร์นะครับผมขอเชยชมมันหน่อยละกันโอเค ก็ ลุงมองไว้นะลุงกะจะเอามาใส่นะครับผมบาวสคูโยมินะครับผม ส่วนบาวสคูโยมิเนี่ยเดี๋ยวผมถอดแป๊บหนึ่งนะฮะ ถอดไปเลย คือมันมีค่าหลบเอ้า เฮ้ยเกียร์ไปไหนอะครับ เฮ้ยเกียร์หายไปไหนครับผม ขอดูเกียร์ก่อนเอ้าเกียร์ลูกโป่งม้าไปไหนม้าลูกโป่งไปไหนครับ อ๋อ เราต้องเข้าไปกดรับก่อนนะครับแม่ตกใจหมดเลยครับผม โอเคครับผมไป โอ้โหทำไมมันโหลดนานอย่างนี้เนี่ย มาครับผมมาเรามารับกันรับทีละอย่างเลย เหรียญไปรับไปขนนกรับไปครับผมเหรียญนะครับผมรับไปตัวกาชารับไปคัมภีร์โบราณเอาก็รับไปสิครับอ่ะลูกโป่งหมาน้อยบวก1ก็รับไปสิครับอ่ะตั๋วกาชาอีก20ก็รับไปอะครับโอ้โหก็ยังเยอะอะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน22ล้านเหรียญนะครับน้องๆหลานๆรับไปคัมภีร์ครับรับไปโอ้โหเขี้ยวมังกรอีก81อันนะครับผมก็รับไปอีกนะครับผมแล้วก็อุลตร้ารีโอนาดนะครับผมก็รับไป ครับผมแล้วก็ซูเปอร์รีโอนาดก็รับไปนะฮะ โอเคผมเรารับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับผม มาครับผม เนี่ยเกียร์บราวเรามาที่บาวนะครับผมบาวสโคโยมินะครับ ก็มาเด็กครับหลานๆเนี่ยโอ้โหเกียร์อย่างฟูครับเนาะเนี่ยฟูจัดๆเลยนี่นะครับผมเกียร์ของมันนะครับเป็นอัตราการใช้ skill นะฮะก็ถือโอกาสรีวิวไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเกียร์ลูกโป่งหมาน้อยนะครับผมอ่ะค่าผลิตแร่เนี่ยคือมันได้ 30% นะครับผมเดี๋ยวจะไปตีบวกกันเลยนะแล้วก็อัตราการหลบ skill นะครับผมแล้วก็แม่นยำธาตุตรงนี้นะฮะใส่ไปก่อนเลยฮะใส่ไปก่อนอ่ะโอเค โอ้โหฟูมากๆเลย ID นี้เริ่มสวยแล้วนะครับผม ID ป้ายแดงID ป้ายม่วงเนี่ยตอนนี้เริ่มแบบสวยจัดๆเลยนะครับผม คือมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆนะครับผมคือแบบ โอ้โหจะปั้นได้แบบนี้คือมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วอะครับ มันหาไม่ได้แล้วนะครับผมเนี่ยกดไป คือเกียร์นี้นะครับผมจะดูศักยภาพต่างๆในองค์ประกอบโดยรวมนะครับผมของ ตัวละครไลน์เรนเจอร์ที่ผมจะใส่นะซึ่ง ผมจะใส่ที่บาวสคุโยมินะครับผมก็ช่องกลางตัวนี้มันจะมีค่าหลบ skill มาตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับผม ต้าน skill พลังชีวิตนะครับผมค่าใช้จ่ายผลิตแร่นะครับผมตรงนี้นะก็ มันมีมา 17% แล้วตรงนี้ผมก็จะหาเป็นค่าลดแร่แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม แต่เอ๊ะยังไงดีครับเดี๋ยวผมไปดูช่องกลางก่อนนะฮะเผื่อจะได้เปลี่ยนอะไรครับผม ช่องกลางไม่ครับผมเน้นปล่อยตัวบาวโยมิดีกว่านะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาขออัพตรงนี้นะครับผมหลบ skill ตรงเนี้ย ไม่ดีกว่าเดี๋ยวมารีวิวก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยลุงอะไรกันเนี่ยก็ อัตราการใช้ skill 50.4% นะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายผลิตแร่ 30% นะครับผมหลังจาก อัปเกรดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็การหลบ skill เนี่ย 50.4 นะเพราะฉะนั้นช่อง 4 เนี่ยคือเอาจริงๆนะหาค่าใช้จ่ายผลิตแร่ได้ก็ดีนะครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดช่องกลางเนี่ยเราไม่มีหลบเราก็เลือกเป็นหลบได้นะจะดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอไป หาดูก่อนว่าเราจะได้อะไรนะครับผมขอสุ่มแค่10 ครั้งพอนะครับผมเพราะว่า มันเปลืองคัมภีร์นะครับผมปรับ2ครั้งนะฮะ2ครั้งเสร็จแล้วก็ปรับ3ครั้งนะครับผม โอ้โหครับได้หลบ skill ครับ โอ้โหได้หลบ skill อะครับเอายังไงดีครับผม ช่องกลางเราจะเปลี่ยนไหมครับผม ก็เอายังไงดีอะครับ <laughs> คือแบบ มันคือยังไงเดี๋ยวเราหาอีกทีนึงนะฮะไป อันนี้ข้ามขีดจำกัดเราพอก่อนเราพอข้ามก่อนนะเดี๋ยวเราไป สลับไปต่อครับเผื่อได้ค่าที่ดีๆเมื่อกี้4อันนี้5อัตราการใช้ skill ก็ดีนะครับผมไป ตกลงนะครับผมแล้วก็ไปกดอีกครั้งนะครับผม กดไปหลบ skill อีกแล้วครับผมโอ้โห ใช้ skill คือมันมีแค่หลบกับใช้ใช่ไหมครับเนี่ย มันมีแค่หลบ skill กับใช้ skill ใช่ไหมครับอัปเกรดธาตุ ปรับไปดิโอ้โหใช้ skill เอาใช้ skill ก็แล้วกันนะครับผมมันจะเป็นการเปลืองคัมภีร์มากๆเลยนะครับผมโอเคผมขอ ไปเพิ่มข้ามขีดจำกัดตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ เอ๊ะ หรือจะเอาพลังชีวิตดีนะฮะตรงนี้มีพลังชีวิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะก็ขอไปเป็นการค่าหลบ skill ดีกว่านะครับผมข้ามขีดจำกัดนะค่าหลบ skill ไป กดไปเลยฮะก็ได้มา 33% นะฮะบวกกับตรงนี้อีก 50% ก็จะเป็น 80% นะฮะก็พอได้อยู่นะครับผมนี่เกียร์มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเกียร์ลูกโป่งหมาน้อยนะใส่กับ Ranger ธาตุมืดนะครับผม มาก็สวยๆเลยนะ696นะแร่ธาตุของมันนะที่เราใช้นะครับผมเฮ้ ยังไงดีครับเนี่ยอันนี้ครบอันนี้ฟลูแล้วครับผมฟลู เฮ้ยจริงๆอันนี้ก็แจ่มนะเนี่ยหลบ skill นี่ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมหาเกียร์ช่องกลางอีกนิดนึงก่อนนะครับผมเกียร์ช่องกลางโอ้โหอยากจะเปิดกาชาซะจริงๆเลยนะฮะ โอ้โหโอเคครับผมไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนได้ครับผมได้อยู่ได้อยู่ก็สำหรับการรีวิวเกียร์ก็ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมฮะทีนี้เราไปสัมผัสความโหดนะครับผมของ ไอดีป้ายม่วงกันนะฮะก็10คนลุง5ครั้งเช่นเดิมนะครับผมก็ จบลีกที่เพชร3นะไม่ได้เล่นเลยเพราะว่ามาติดวิ่งนะครับผมโอเคเราจะ ตีเลยนะครับผมถ้าเกิดไม่ใช่คนไทยนะเราจะตีเลยแต่ถ้าเป็นคนไทยเราจะรีนะฮะก็เพราะว่า เราไม่ตีคนไทย นี่ครับผมเอ๊ะเขามีตัวบินไหมครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับผม มีตัวบินนั่นไงเกือบแล้วฮะเกือบพลาดแล้วเอ้าเราติดมานี่เราติดมา เราติด เจ้ามูลผีจีนมานะครับผมเดี๋ยวผมขอ โอเคเกียร์ของมันเนี่ยคือแบบ เน้น critical ไปเลยมาดิก็มาดิอันนี้คือความเร็วในการโจมตีผมขอสลับนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ หาค่า เราจะมาหาค่า นี่เราจะมาหาค่า ลด cooldown Ranger นะฮะป้าบ มากดแบบเร็วๆนะ ขอชิมลางสักหน่อยนะสัก10ครั้งนะฮะป้าบไปดิโอ้โหโจมตีไกลเฮ้ยเอาโจมตีไกลไปเลยไหมครับ คือแบบเอา damage หนักๆไปเลยเดี๋ยวไปดู damage ก่อนเดี๋ยวอนาคตอาจจะได้ทำ max นะครับผมถ้าเกิดผมใช้ตั๋วเปิดไม่ได้เจ้าบอสป่าผีผมก็อาจจะทำ max นะครับผมไปเอาแค่นี้ก่อนแหละไม่เป็นไรครับผมก็เราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับ PVP ครับผมไปกัน เลย มาครับปล่อยตัวก่อนเลยครับจังหวะนี้เน้นก๊อปเน้นก๊อป เอาก็เน้น ก๊อปมาที่นี่ครับผมก๊อปมาแล้วก๊อปหมีกล่องมาแล้วฮะ ก๊อปหมีกล่องมาแล้วก็มาดีครับ เราตัวบินเราก็มีนะตัวบินเราก็มีของแท้ของแท้นะครับผม นี่ โอ้โหดูครับผมเขาแช่เรานะแต่เราเนี่ยไม่กดเลยฮะไม่กดอมตะเลยนะผมคือกะจะมาแบบไม่ใช้ item เลยทีเดียวนะฮะสำหรับ LUNGYUT นะฮะ LUNGYUT ป้ายม่วงนะแต่ตอนนี้โดนโคนี่แอลิสนะครับผมไล่ตบกระจุยกระจายเลยนะโอ้ยคือโหดแท้ คือโหดแท้ครับผมทีมของเขาเนี่ย เฮ้ยจะโหดไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยป้อมเริ่มสะเทือนแล้วฮะป้อมเริ่มสะเทือนแล้วคือการบินเอาไม่อยู่นะครับผมจังหวะนี้ผมจะเอาดิเอาดิก็มาดิตัวเดียวเองเหรอมาครับผมเราพัดไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูป้อมฝั่งตรงข้ามกันนี่เหลือนิดเดียวเองอะครับ คือเหลือนิดเดียวเองนะฮะเอาครับผมมาครับ จังหวะนี้เราวัดกันที่ตัวบินแล้ว <laughs> เราวัดกันที่ตัวบินแล้วครับผมโอ้ยไม่ไหวแล้วจังหวะนี้เราจะแตกแล้วครับผมนี่กดอมตะไปเลยฮะ เราจะแตกแล้วก็กดอมตะเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบแย่นะฮะ คือเกือบแย่เลยนะครับผมเมื่อกี้นี้แบบ เส้นยาแดงผ่า9เลยนะครับผมคือ ผ่า9เลยนะไม่ใช่ผ่า8นะฮะ ไปครับผมเกมที่2โอ้โหนัดไงจะใครล่ะรีไปก่อนครับผมคนไทยนะกลัวจะมีดราม่านะครับผมกลัวจะมีมาม่านะครับผม ไปฮะ ไปรีกันไปก่อนรีไปก่อนครับผมเรามาดูกันนะฮะเกมเนี่ยโอเคเจอมีตัวบินนะเราก็มีตัวกันบินเขาก็มีตัวกันบิน มาดูกันครับผมในเกมที่2นะฮะไปกันเลย มาครับจังหวะนี้เราเน้นวิ่งไวไปก่อนวิ่งไวไปป้าวิ่งไปกลางแมปฮะจังหวะนี้ เราอาศัยก๊อปไหมฟาดไม่ติดนะฮะ ฟาดไม่ติดนะดาวินชีโอ้โห ดาวินชีฟาดไม่ติดเอาก็ซวยแล้วอะครับทีนี้ฮะ ก็ซวยแล้วครับผมนี่ครับเห็น บาวซึคุโยมิไหมครับผมที่ เราเนี่ย ใส่เกียร์ ลูกโป่งหมาน้อยนะครับผม เกียร์ที่เราวิ่งได้มานะครับผมดูครับ นี่ครับผมใช้แร่แค่400นะ จริงๆถ้าหารถแร่ได้จะเจ๋งมากๆเลยนะครับผม ก็คงกันไปหากันต่อไปครับนี่โอ้โหนี่ครับเรามายืนอยู่หน้าบ้านเราก่อนนะตอนนี้เราอาศัยยื้อหน้าป้อมเราก่อนนะ มาดูว่าตัวการบินอ้าวล่วงดีครับ เฮ้ยแตกไปดีโดล่วงเลยนะเจอตัวการบินของลุงเนี่ยคือเลเวล140นี่ก็กันได้นะ140ประทะ140นะฮะก็มาดิเฮ้ยก็มาดิครับ นี่โอ้โหก๊อปรัวๆเริ่มก๊อปถี่ๆแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้โห เขาก็มีก๊อปหรือเปล่า เขาก็มีก๊อปหรือเปล่านั่นไงเขาก็มีก๊อปนะเราก็มีก๊อป แต่เราเนี่ยคือตัวจริงนะตัวจริงก็มาดิเราตัวจริงย่อมแรงกว่าอยู่แล้วนะฮะเรามีตัวจริงนี่ก็มาดิ นี่ครับผมก็ใสๆนะครับผมเกมที่2ชนะไปง่ายๆเลยนะฮะ โอเคครับผมไปเราไปเกมที่3แบบรวดเร็วเลยนะฮะไปเกมที่3แบบรวดเร็วนะขอรีก่อนก็แล้วกันนะ มีไม่มีตัวบินนะไม่มีตัวบินผมขออนุญาตนะถ้าเกิดไม่มีตัวบินนะขอใช้ทีมนี้ไปตบกันแล้วกัน มาผมเกมที่3นะจะไหวไหมไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยนี่มาแล้วมาแล้วก๊อฟจังหวะนี้เราออกมาก๊อฟฟาดป้าบติดมาเป็นแผงเป็นขยงเลยครับผมโอ้โห เยอะจัดนะฮะโอ้โหนี่คืออภิมหากาพย์ของการก๊อปเลยทีเดียวดูดิครับโอ้โหแสดงว่า เกียร์ฝั่งหนูนี่ต้องไม่มีการใส่เกียร์หลบ skill แน่ๆเลยดูดิครับโอ้โหก๊อปมาอย่างเยอะครับโอ้โหเป็นฝูงเลยครับผม คือมากันทั้ง ตำบลเลยนะฮะโอ้โห มากันทั้งอำเภอเลยก็ว่าได้นะฮะจังหวะนี้ไปกดไป auto ไปครับผมเกมที่3นะโอ้โหขนาดโคนี่เศรษฐียังโดนเจ้าดาวินชีก๊อปอะครับผมโหดเกิน ดูครับผมแม็กยักษ์แม็กใหญ่ ตบไปครับผมเรียบร้อยนะฮะ สำหรับเกมที่3นะครับผม ก็มาดีครับ ก็มาดีครับผม ก็มากันเยอะๆเลย สิทธิศักดิ์นะโอเค รีไปก่อนโอ้โหเซมา ลีไล เอกลักษณ์นี่ก็คนไทยอะไรกันเนี่ย โอเคเจอเจแปนนะฮะเจแปนโอ้ทีมนี้ค่อนข้างโหดเลยนะผมจะมาอัดป้อมก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปอัดป้อมในเกมที่4กันเลยนะฮะเล่นแบบ อาศัยจังหวะในการอัดป้อมนะผมโอ้โห โอ้โหสำหรับบาวซึคุยุมิก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของ LUNG YUT เช่นเคยนะครับผมคือมันโหดมากๆเลยนะครับผมบาวซึคุยุโอ้มารอบนี้ลุงกะลุงแช่เลยนะฮะโอ้โหโอ้โหจะไหวไหมครับผมจะไหวไหมครับผมจะเอาอยู่ไหมครับผมเฮ้ยจะยังไงดีครับเนี่ย มาดิทนายเหรอทนายเหรอทนายแล้วไงอะครับเอ้ยมายะเหรอก็โดนก๊อปไปดิครับโอ้โหก็โหดอะครับ เป็นยังไงฮะโอ้โหบาวโยมินี่ออกรัวๆเลยนะครับผมสำหรับเกียร์ที่เราได้มานะครับผมโหดเกิน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งฉากนะครับผมโอ้โหตบเลเวล L13 อะครับ คือจะโหดไปไหนครับเนี่ย โอเคครับผม มา ทีมนี้เหรอมีตัวบินแม็กด้วยนะเอ้า ตัวบินแม็กเหรอก็มาสิ ไอ้กูตัวบินแม็กเหรอก็กลัวที่ไหนล่ะครับเนี่ยผมถอดตัวบินออกเลย มา หยามเลยถอดตัวบินออกไปเลยฮะเราใส่เป็นไหวพริบเอ้ยเราใส่เป็นว่องไวธาตุไฟไปเลยนี่ ตัวบินอยู่ไหนฮะถอดตัวบินออกไปเลยครับผมนี่ถอดตัวบินไปเลย หยามถอดตัวบินไปเลย มาครับผมเกมสุดท้ายนะครับผมเรามาดูกันนะฮะ ปับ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  มา ก๊อปไปก่อนเอาใส่ก๊อปเอาใส่โอ้โหอินุยาชะ คือแรงแท้ อินุยาชะแรงจริงโอ้โหเราประมาทแล้วจังหวะนี้เราประมาททีมเขามากๆเลยนะครับผม เฮ้ย จะแพ้เอานะเนี่ย เฮ้ยจะแพ้จริงๆนะครับโหปล่อยตัวไม่ออกเลยครับผม โหดจริงโหดจังโหดกระมังซักผ้าเลยนะครับผมโอ้โห โหดเกินครับผม โอ้โหแล้วบอสเขาเนี่ยไม่พัดด้วยนะเอาก็เอาสิบอสไม่พัดโอ้โหสุดยอดเกินบอสก็โกงเกินนะฮะจังหวะนี้บอสโกงจริงครับบอสไม่พัดนะฮะ โอ้โห เฮ้ยมันจะอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเราไม่น่าไปหยามเขาเลยอะถ้าเกิดเรามีตัวบินเราก็ยังพอชนะได้นะครับผมโอ้ยไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้แตกครับอย่างนี้แตก แตกไหมครับจะแตกไหมครับผม มา ไว้โอ้โหเห็นไหมครับบอสเขาเพิ่งมาพัดโอ้โหครับผม ก็ยอมแพ้ไปเลยครับผมในเกมสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถ ต้านทานไว้ได้นะครับผมทีมเขานี่คือโหดแท้ แบบสุดๆไปเลยทีเดียวนะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับ ID ป้ายม่วงก็ จบ stage วิ่งที่อันดับ40 กว่านะฮะแล้วก็ได้เกียร์เจ้าลูกโป่งหมาน้อยมานะครับผม สุดยอดมากๆนะครับผมคือ run วงการไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมป้ายม่วงที่วิ่ง stage event จบใน top 100นะ top 50 เลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe ให้กับช่องLUNGYUT Channal นะครับผมถ้าเกิดเป็นไปได้จะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งก็คือกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ก็ยังไงวันนี้LUNGYUTก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย